ข้อแนะนำการใช้ RockTape ผมจะแนะนำวิธีการติดเทปที่ เรียกว่า fan tape หรือติดเทปรูปพัดเพื่อใช้ในการลดบวมนะครับ การติดเทปแบบนี้นิยมใช้เพื่อลดปวดลดบวมลดอาการฟกช้ำ จากการบาดเจ็บเนื้อเยื่อระยะเฉียบพลันเลยนะครับสามารถใช้วิธีนี้ได้กับทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะสาธิตใช้กับข้อไหล่ให้ดูเป็นตัวอย่างเริ่มต้นเราจะตัดเทปขนาดมาตรฐานตัดแบ่งออกเป็นแฉกๆรูปใบพัดนิยมตัดประมาณสัก 4-6 แฉกก็ได้นะครับพยายามตัดให้เทปแต่ละแฉกให้เท่ากันเพื่อการทำงานที่ดีของเทปนะครับ ดูตัวอย่างนี้นะครับเริ่มต้นเราก็จะจัดท่าทางให้กล้ามเนื้อ ของคนที่จะแปะผ่อนคลายก่อนนะครับเอาละครับ เราจะติดเทป2ทิศทางคือติดจากทางด้านหน้าไปด้านหลังนะครับแล้วก็ติดที่ทิศจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับเริ่มฉีกกระดาษตรงรอยต่อที่ตัดเทปเป็นแฉกๆแบบที่ผมทำให้ดูแบบนี้นะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็ ติดฐานเทปที่หน้าอกส่วนบน แล้วก็ ต้องไม่มีแรงดึงนะครับ แล้วก็อย่าลืมถูให้เทปติดแน่นดึงเทปทีละเส้นไปด้านหลังนะครับ ให้ใช้แรงดึงไม่ต้องมากนะครับประมาณสัก 10% ก็พอนะครับเว้นระยะเทปแต่ละเส้นให้กว้างเท่าๆกันนะครับอย่าลืมนะครับ เอาละครับดึงเส้นต่อไปมาครับ เว้นระยะให้กว้างเท่าๆกันนะครับ เอาละครับ ให้เท่าๆกันทั้ง4เส้นแล้วก็ ถูเทปอีกครั้ง แบบนี้ครับแนบมาเรื่อยๆ เส้นสุดท้ายครับ ดึงมาครับ เว้นระยะให้เท่ากันนะครับ เอาละครับมาแล้วครับถูครับ ถูเทปให้แน่ใจว่าเทปติดเรียบและแน่นดีครับ จากนั้นก็ติดแบบเดียวกันเลยครับเพียงแต่เปลี่ยนทิศจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับคราวนี้ ติดตามแนวไขว้กับเทปอันแรกนะครับ เอาละครับผมจะเริ่มเลยนะครับติดไปเรื่อยๆนะครับ ทีละเส้นครับแบบนี้ครับ ดึงมาแบบนี้ครับ เส้นที่2นะครับดึงมา อย่าลืมนะครับติดตามไขว้นะครับ ต้องไขว้กันไปแบบนี้ครับ ค่อยๆนะครับ เอาละครับเรียบร้อยอันสุดท้ายครับ เส้นสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ เอาละครับนี่คือการใช้แฟนเทปหรือติดเทปรูปพัดเพื่อใช้ในการ ลดปวดลดบวมลดอาการฟกช้ำครับ